สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าแหม่มจะทำกับข้าว ไม่ใช่กับข้าวอาหาร เช้า ก็จะทำเนี่ยค่ะ ไก่กับอะโวคาโดนะ แล้วก็จะใส่ถั่วขาวด้วย ที่จริงมันต้องใส่เท่าที่เคยทำนะคะ ใส่ชิคพีไอ ถั่วลูกไก่อะค่ะ แต่มันไม่มีอะ จำผิด มีถั่วขาวโอ้โหไม่รู้กี่กระป๋องเลย ก็เลยใช้ถั่วขาวนะคะ เดี๋ยวล้างก่อน ก็มันก็มีประโยชน์ทั้งนั่นนะนะ แต่ส่วนมากก็จะกินชิคพีกัน ถั่วลูกไก่มันก็จะ เขาว่านะ ปิดกระป๋อง ขอโทษนะคะเคาะโป้งโป้งโป้งเลย เม็ดเดียวก็ไม่ให้เล็ดลอด มีอะไรอยู่ก็กินให้หมด มีอะไรก็ทำไปเรื่อยค่ะ แล้วก็อันนี้ เป็น เซลเลอรี่ ถั่วค้างน้ำไว้ โอ้ย <coughs> เป็นหวัดด้วย โอ้ย จะเป็นอะไรกี่อย่างนะเนี่ย ตาหูคอจมูกเป็นหมด <laughs> พร้อมกัน อ่า นี่ก็ อันนี้หั่นไว้แล้วนะคะ ไม่มีการตัดต่อนะคะ ถ้ายาวก็ขออภัยด้วย คิดว่ายาวแล้วค่ะ ใส่อันไหนก่อนดี เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ คืออะไรที่มันกินได้เนาะ เราก็มาผสมกันลงไป ผสมหลายๆอย่างก็เรียกว่าสลัดแล้วเนาะ ก่อนก็ไม่เข้าใจนะ นึกว่าสลัดมันต้องเป็นแบบนี้ มันต้องมีไข่ มันต้องมีอะไรอะไร ที่จริงแล้วคำว่าสลัดคือมันการผสมผสาน ลงมาลงมา นี่น่าจะได้สองสามมื้ออยู่อะค่ะ หั่นให้ใหญ่หน่อยเพราะเดี๋ยวคนมันจะได้ไม่เละเนาะ อันนี้เอาไปเลยเล็กหน่อยอันนี้สอง ตอนนี้เริ่มราคาเริ่มลงแล้วตอนที่แพงเนี่ยโหลูกหนึ่งนี่เกือบสามเหรียญนะคะ ตอนนี้เริ่มลงมาหน่อยละเหลือเหรียญแปดสิบ ที่เราจะกินสักสองมื้อนะสองสามมื้อก็เลยใส่ลูกหนึ่งเลย เนี่ยเมื่อกี้ก็แอบไป แอบล้างมือแอบหยิบไก่หน่อย นี่ใส่อกไก่ค่ะ เห็นไหมเห็นเนาะ เน้นไปทางผักกับ โปรตีน คาร์โบไฮเดรตเล็กน้อยอุ้ยชิ้นใหญ่ นี่เป็นไก่ย่างนะคะ เดี๋ยวพอคนมันก็จะแตกออกนะเพราะว่ามันเป็นตรงอกมันก็จะ แห้งๆเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ เอานี้แล้วกันเนาะ ถนัดดี ก็ นี่ค่ะแล้วก็ ตอนแรกกะว่าจะใช้น้ำมันงา แล้วก็นี่พอดีนึกขึ้นได้อ้าวมีนี่เดี๋ยวจะหมดอายุซะเลยกินก่อน ก็เลยใช้นี่ก่อนนะ เขย่าแล้วนะเมื่อกี้ มันก็คือมีน้ำมันอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นอิตาเลียนนะ มันจะหนักไปทางน้ำมันแหละ น้ำมันมะกอก เราก็จะใส่ เกลือไปนิดนึง ฝรั่งนะ เราก็ใช้เกลือชมพูฝรั่งเขาก็น้ำจิ้มเขาก็จะแบบอ้าว มือก็ลื่น น้ำจิ้มก็จะแบบจืดๆหวานๆนิดๆเราเลือดไทยอยู่ที่ไหนต้องเจ้มจน นะคะ อ้าวลืม <laughs> คนละพริกไทย <laughs> เลยทีนี้ อ่า เรียบร้อย ตอนนี้มะเขือเทศขาดตลาด มันต้องมีมะเขือเทศแดงๆหน่อยเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ย มันมีมีเหลืออยู่ลูกหนึ่งน่ะมะเขือเทศอะซื้อมาแบบโอ้มันแพงมาก ก็เลยกินอย่างประหยัด เหลืออยู่ลูกหนึ่งว่าจะเอาทำ อีกสลัดหนึ่งอะค่ะคุดๆ แหมนี่ถ้าได้สีแดงนะมันจะดีมากเลยเนาะ แล้วเราก็เอาใบนี้มาใส่อีกเขียวไปอีก แทนที่จะใส่ต้นหอมผักชีหรือว่าตั้งโอนะ สูตรป้าแหม่มก็คือมีอะไรก็กินอย่างนั้นค่ะ ไม่ต้องสรรหาไป <laughs> ขอให้เป็นเขียวๆโอเคละ ชิมซะหน่อยสิ ไงบ้างคะ ลองชิมซะหน่อย หวัดก็เป็นตาก็เจ็บ หูก็ตึงโอ้อะไรเนี่ย ยังไม่ตึงนะ เขาบอก drop ลงเฉยๆอืม อีกสักหน่อยสักหน่อย ชอบเจ้มจน มันอร่อยแหละแต่แบบให้จนๆหน่อยนึง <laughs> มีเยอะ กินให้หมดหมดจะได้ ตู้เย็นจะได้โล่งๆ นี่ถ้าฝรั่งมาบ้านนี่แทบจะไม่มีอะไรให้กินเลยนะเนี่ย วัตถุดิบฝรั่งไม่มีละ จัดการเรียบ นี่ค่ะ ก็จะเป็นโดยประการราชนี้ อย่างนี้ค่ะ โอเคไหม สุขภาพที่สุด เดี๋ยวเราก็กินหนึ่งมื้อ แล้วก็ ใส่กล่อง กินกลางวัน หรือเย็นอีกหนึ่งมื้อ วันนี้มันก็จะกลางวันแล้วนะ สิบเอ็ดโมงแล้ว นะ มีมะเขือเทศหรือว่ามีอะไร เขาเรียกอะไรนะ แคปซิคัม ไอ้พริกหวานนะนะ แดงๆเหลืองๆสักหน่อยนี่ โอ้โห สุดยอดเลยอะ หอมใหญ่ก็มีเยอะแยะเลยนะ แต่ว่ามันประเภทผักมันเยอะแล้วอะเนาะ โอ้โห น่ากินหลายๆจ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ สิบเอ็ด นาที ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เอ้ย ไม่ต้องแชร์ค่ะ อายเขา กดไลค์ให้ก็พอ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญค่ะ สวัสดีค่ะ